มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมโดยนักวิจัยจีนเนี่ยไปมีข้อมูลนะคะจากงานวิจัยว่าไปพบไวรัสโคโรนาจากค้างคาวกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ใหม่แล้วจะข้ามมายังมนุษย์ได้ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยได้เฝ้าได้สั่งเฝ้าติดตามสถานการณ์นี้แล้วนะคะ ตามที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้เผยแพร่ข้อมูลของดอกเตอร์ฉีเจิงลี่ผู้อำนวยการศูนย์โรคติดเชื้ออุบัติใหม่สถาบันไวรัสวิทยาเมืองอู่ฮั่นของจีนออกมาเตือนพบไวรัสโคโรนาจากค้างคาวกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ใหม่และมีความเสี่ยงสูงค่ะที่อาจจะก้าวข้ามมาระบาดยังมนุษย์ซึ่งการออกมาให้ข้อมูลของดอกเตอร์ฉีนักล่าไวรัสทำให้นักวิจัยหลายสถาบันก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะคะถึงการล่าไวรัสที่โลกไม่รู้จักอาจจะได้ไม่คุ้มเสียเพิ่มความเสี่ยงทำให้มนุษย์และไวรัสในสัตว์ป่าเข้าใกล้กันมากขึ้นสุ่มเสี่ยงเกิดการระบาดค่ะ
ทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านก็เปิดเผยนะครับสถาบันวิจัยไวรัสอู่ฮั่นทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ภายใต้ทุนวิจัยขององค์กรในสหรัฐเป็นโครงการล่าไวรัสที่โลกไม่รู้จักเพื่อค้นหาไวรัสตัวใหม่ๆที่ไม่มีชื่อและอาจจะก่อให้เกิดโรคในคนก็จะมีการไปรวบรวมตัวอย่างจากสัตว์ต่างๆเช่นจากค้างคาวนำมาตัดต่อพันธุกรรมเพื่อดูว่าไวรัสนั้นเข้ากับมนุษย์หรือไม่และก่อโรคได้หรือไม่ก่อนหน้านี้ไทยก็เคยได้รับทุนวิจัยเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อเก็บรวบรวมตัวอย่างจากค้างคาวในประเทศไทยแต่ก็ยุติความร่วมมือกันไปในปี สองพันสิบแปด เนื่องจากพอทำไปก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ค่ะส่วนการตั้งรับในประเทศไทยค่ะนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าหลายหน่วยงานในไทยได้ตั้งรับการป้องกันเชื้อโรคและโรคอุบัติใหม่ควบคุมการระบาดไม่ให้เข้ามายังมนุษย์ซึ่งงานวิจัยดังกล่าวไทยยังคงเฝ้าติดตามและนำบทเรียนจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มาใช้เป็นแผนรับมือยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดอย่างเช่นในกลุ่มคนที่ทำงานกับสัตว์ปีกเก็บรังนกในถ้ำต้องเจาะเลือดคัดกรองอย่างสม่ำเสมอเตือนไม่ให้ถูกสัตว์ป่ากัดและไม่ไปกินสัตว์แปลกๆเป็นต้นนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ